รวมพลังนักวิ่ง Insee Run 2025 จัดขึ้นที่วันแบงคอกแล้วตื่นตั้งแต่ตี 2นะทุกคนตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยเราลงไป 10 กิโลจะไหวไหมเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่ลงงาน Insee เรานัดเจอกันที่วันแบงคอกเราไปถึงนั้นก็ประมาณตี 4 ค่ะ
ใครไปถึงก่อนก็รับเสื้อรับบิดของใครของมันอาศัยเสื้อเสร็จแล้วเราก็ไปถ่ายรูปรวมกันก่อนที่เราจะไปปั่นรถก็วีลแชร์ก็ไปกันหลายคนที่รู้จักกันก็ในกลุ่มวิ่งด้วยกันนี้แหละค่ะ คนเยอะมากๆ ลงวิ่งประมาณตี 5ดูสิทุกคนคนเยอะสุดๆ 10 กิโลจะไหวไหมเนี่ยอ้อม ตอนลงก็คือสบายมาก แต่ลงมาที่ถนนคือมันเปียกฝนตกด้วยค่ะทุกคน แล้วทางมันเอียงคือไม่ไหวต้องมีคนช่วยนี่ไกด์ของเราจ้ะสู้ๆจ้า แต่ละคนคือเหนื่อยดูหน้าแต่ละคนค่ะ แต่สนุกมากๆ ได้พักช่วงที่แบบรถติดไฟแดงได้พักเบรกนิดนึง ได้พักหายใจหายคอนิดนึงเราก็ไปกันต่อแต่สิ่งที่ล่อตาล่อใจเราที่สุดก็คือของกินค่ะทุกคนเยอะมากๆ เราไปวิ่งหรือเราไปกินจ้ะพอได้ของกินแล้วเราก็มีพลังไปกันต่อพอเห็นป้าย 10 กิโลแล้วเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยแต่โชคดีมันมีไฟแดงเยอะเราก็ได้พักมากอันนี้เราก็มาถึงสวนลุมแล้วก็มีฉีดสเปรย์คือปวดหัวไหล่อาจถึงทางเข้าละไปถึงนู่นก็คือสว่างเลยนะจ๊ะอันนี้ก็ต้องมีคนช่วยคือทางมันเนินเหนื่อยมากเราก็มาถึงแล้วดูไกด์ของเราเหนื่อยสุดๆ
เย้ได้แล้ว10 โลเหนื่อยมาก
รางวัลของคนวิ่ง 10 กิโลก็ได้เรียนกับแก้วแต่แก้วน่ารักดีแต่ดูหน้าฉันก่อนสิตาบวมมากตื่นแต่ตี 2คือง่วงนอนมากๆอ่ะเราก็ไปหาข้าวกินของกินมีเยอะมากแต่ชอบสุดก็คือหมูทอดอร่อยดี กินไปคุยไปอ่ะน้องลูกโป่งหลุดมือและอันนี้เราก็ say goodbye ต่างคนต่างกลับขอบคุณแอร์แล้วก็ทุกคนมากๆที่พาไปวิ่งเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันงานหน้าไปละ bye